Make me sweat make me water ปะปะ พี โฟร์ เอ็กซ์ ตู่สาวติดนะคะ lip tint ทนทนวาวาวฉ่ำๆรุ่นนี้เลยเธอรีวิวให้สิบสี่สีจ้า เบอร์หนึ่งจะเป็น nude warm tone นะเธอใช้ง่ายๆทาได้ทุกคน safe safe สวยๆ เบอร์สองเป็นส้มพีชนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกชมพูมากนะไอว่าสีนี้ค่อนข้างมีความสุภาพอยู่ และเบอร์สามนะคะ อันนี้จะเป็นส้มอมน้ำตาลนะไอว่า อันนี้ก็ออก nude nude ได้เหมือนกันก็คือแซบอยู่นะ และเบอร์สี่นะคะ เป็นน้ำตาลโคลานี่คือสายฝอต้องกรี๊ดสาว autumn ต้องจัด และเบอร์ห้าเป็นน้ำตาลนูดโทนชมพูนะคะ ตีคู่มากับเบอร์หนึ่งเลยใครชอบสีนูดนะคะ ต้องจัดเบอร์หนึ่งเบอร์ห้าและสาว cool tone อย่าเพิ่งน้อยใจชีมาละเบอร์หกนะคะ ชมพูอมม่วงสวยมาก มาแซบๆกันบ้างที่เบอร์เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นแดงอมม่วงนะไอว่าสีเหมือนแก้วมังกรมากเธอก็คือสวยแซบและเบอร์แปดเป็นหนึ่งในสีที่ไอชอบมากที่สุดนะคะตะโกนความนัวมากชมพูนวลนัว nude nude และเบอร์เก้าน่ารักมากๆจะเป็นโทนชมพูอมแดงนะ อันนี้คือเหมือนสีปากธรรมชาติมากๆทาแล้วหน้าสดใส และใครไม่ชอบชมพูสดนะคะ ปักเบอร์สิบเลยเป็นชมพูอมม่วงตุ่นๆก็คือนัว และเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เริ่มเข้าโทนแดงกันบ้างแต่ว่าอันนี้จะเป็นแดงอมชมพูนะคะ ก็ยังใช้ง่ายอยู่ สิบสอง นะคะ อันนี้จะเป็นแดงตุ่นๆหน่อยนะ ใครไม่ชอบแดงสดนะคะ สีนี้ตอบโจทย์ ส่วน สิบสาม อันนี้เป็นแดงสดเลยและไอว่ามันติด cool tone นิดนึงอะคือทาแล้วขับผิวสว่างมาก และ สิบสี่ นะคะ สุดท้ายเป็นออกแดงก่ำนะคะ เป็นสีแดงวายมีแต่คำว่าแซบแซบแซบก็สำหรับ tint รุ่นนี้นะคะ ที่เด่นสำหรับไอคือความติดทนนะคะ แล้วก็ finish ที่ฉ่ำวาว สีก็หลากหลายครอบคลุมนะคะ โทนร้อนโทนเย็นโทนแดง สีอ่อนบางสีทาแล้วจะเป็นคราบขาวนะคะ แต่ว่าก็น้อยมากๆนะใดๆใครชอบสีโทนโทนวาวๆนะคะ ก็รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ จัดเลย